สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมและเช่นเคยครับเดี๋ยววันนี้จะมัดรวมประเด็นนะครับสัก3เรื่อง4เรื่อง5เรื่องแล้วกันนะครับมาเล่ามาฝากกันนะฮะมาแชร์ความคิดเห็นกันหน่อยสิฮะมาแชร์ข้อมูลกันหน่อยนะครับว่าประเด็นที่เตรียมมาเนี่ยนะครับเพื่อนๆเรียกว่าคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเอาจะมาจากเรื่องของสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในการแข่งขันที่ โมนาโกนั่นแหละนะฮะ เริ่มต้นที่ <coughs> ประเด็นร้อนของทาง Red Bull นะฮะไม่รู้ว่าเย็นลงหรือยังนะครับจากกรณีที่ทางซีโอเพเรสนะครับไปปะทะกับเควินแมกนุเซนแล้วทีนี้ทำให้รถเสียการควบคุมก็ไปหม่งเอากับกำแพงด้านข้างนะครับ ชนอะไรไม่รู้เนี่ยไปจนเละไปหมดเลยเนี่ยตามภาพที่เห็นน่าหวาดเสียวเหลือเกินนะครับแม้ว่านักแข่งจะไม่เป็นอะไรปลอดภัยดีนะฮะแต่ ค่าซ่อมเนี่ยโอ้โหมโหฬารเลยนะฮะ ดร.เฮลมุตมาโคนะครับออกมาพูดถึงนะฮะว่าน่าจะเสียค่าซ่อมเนี่ยประมาณสัก 2-3 ล้านยูโรเลยทีเดียว มันเท่าไหร่ล่ะฮะมันตอนนี้ยูโรหนึ่งมันเท่าไหร่37 38ไหมหรือว่าราวๆเนี้ย บวกลบคูณหารกันไปนะครับก็ไม่น้อยนะครับ 2-3 ล้านยูโรเนี่ยที่จะต้องจ่ายค่าซ่อมไปโอ้โหนะฮะแล้วก็มาจากเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ K-Max นะครับอันนี้ด็อกเตอร์ก็บอกว่าอีกแล้วนะฮะ ก็คือมีประวัติที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ K-Max ในฤดูกาลนี้ทุกคนได้ทราบดีใช่ไหมผมจะไม่ได้เล่าเยอะนะครับ แต่นี่ก็คือหนักเลยนะแล้วก็มีการ ตัดสินรวดเร็วทันใจเหลือเกินนะครับดร.ก็แสดงความประหลาดใจว่าเอ๊ะทำไมมันเร็วจังอะนะครับบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุแบบปกตินะฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่นะครับสิ่งที่มันมีผลตามมาเนี่ยดร.มองว่าโอ้ไม่เป็นผลกระทบในวงกว้างเลยคือ มันจะไปมีผลกับงบประมาณในการพัฒนารถครับในระหว่างฤดูกาลเนี่ย ซึ่งในตอนนี้เพิ่งผ่านพ้นไป7นะครับยังไม่ครึ่งทางเลยฮะ แต่ต้องมาเสียสัก2ล้าน3ล้านแล้วจากการ ชนแค่ครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะทำให้มีผลตรงนี้ อันนี้นะครับไปมีผลแค่ไหนผมก็ไม่ทราบหรอกนะครับแต่แกก็บอกมาประมาณนั้นมันอาจจะทำให้การอัปเดตอัปเกรดอะไรต่างๆนะครับของ RB20 เนี่ยนะครับมันอาจจะทำได้ไม่เต็มที่เหมือนกับในช่วง ที่มันผ่านมาปีที่มันผ่านมาหรือเปล่า ดังนั้นก็น่าสนใจนะครับเชโก้เองก็ถือว่าดวงซวยจริงๆนะฮะคือผลงานของทีมก็ไม่ได้ขึ้นในระดับท็อปอยู่แล้วนะครับในสนามนี้เนี่ย แถมยังนะครับมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เข้าไปอีกก็ เรดบูลก็น่าเห็นใจนะฮะ มันถ้าเกิดว่ามันเป็นความผิดพลาดของทางนักแข่งเองอย่างเงี้ยอันนี้พอเข้าใจได้แม้สจวตจะตัดสินว่ามันเป็นอุบัติเหตุทั่วๆไปก็ตามเนี่ยนะฮะแต่มันก็ไม่ได้มาจากตัวเขานี่ถูกไหมฮะ โอเคนะครับถ้าเขาหลุดโค้งก็ไปโหม่งกำแพงเองเนี่ยรถพังซ่อม2ล้านเนี่ยอันนั้นก็คือยังเข้าใจได้นะฮะแต่นี่มันเป็นกรณีที่มาจากคนอื่น นะครับก็เอ้านะฮะเปเรสในช่วงนี้คงจะต้องไปหาเขาเรียกว่าเครื่องรางของขลังหน่อยนะ <laughs> ถ้าเป็นบ้านเราใช่ไหมรดน้ำรดน้ำมนต์หน่อยประมาณนั้นนะ ประเด็นที่2นะครับพูดถึงวิลเลียมส์นะฮะโลแกนซาเจนครับ โลแกนซาเจนนั้นได้ใช้ปีกนะครับที่เป็นปีกของปีเก่านะ คือใน มอนติคาร์โลเนี่ยมันจะต้องการเขาเรียกว่าแรงกด downforce ที่สูงกว่าที่อื่น แต่ปีกตัวใหม่ในปี 2024 เนี่ยก็เลยเอาไปให้อัลบอนเอาไปให้นักขับที่เป็นตัวหลัก ก็แน่นอนนะครับว่ามันมีมือหนึ่งมือสอง แล้วทีมงบน้อยอย่างวิลเลียมส์เนี่ย เวลารถเขาก็จะต้องมีรถสเปค A สเปค B สเปค A ก็จะต้องให้นะครับนักแข่งที่ เป็นนักแข่งตัวหลักนักแข่งที่มีโอกาสทำคะแนนได้ ซึ่ง ก็ดีนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จเพราะว่าอัลบอนก็เก็บมาได้ 2 แต้มนี่คือคะแนนแรกของอัลบอนในฤดูกาลนี้นี่คือคะแนนแรกของทีมเลยนะครับเก็บมาได้ 2 แต้มก็ถือว่า บรรลุเป้าหมายในตรงนั้นนะฮะ ซึ่งนะครับทางโลแกนเนี่ยก็หวังนะฮะว่า ในอนาคตอันใกล้เนี่ยเขาก็จะได้ อัปเกรดชิ้นส่วนที่มันใกล้เคียงกับของอัลบอนบ้างนะฮะ แต่ตอนนี้มันก็พูดอะไรเยอะไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันมี นักขับมือหนึ่งมีมือสองมันก็ต้องมีรถ A รถ B แล้วอีกอย่างเป็นทีมเล็กๆในแบบนี้ มันเหมือนมันถัวเฉลี่ยกันนะฮะ อย่างที่ออสเตรเลียเห็นไหมนะฮะว่าพอรถคันหนึ่งพังก็ต้องเสียสละอีกคันหนึ่งก็คือมันทำงานแบบมันไม่มีทางอื่นที่มันดีไปกว่านี้นะฮะ แต่โลแกนเขามองว่าเขาขับได้ดีนะ เขาขับได้ดีทั้งสัปดาห์เลยฮะแม้ว่าจะยังไม่มีแต้มก็ตามเนี่ยคือพอใจในผลงานของตัวเองว่าอย่างนั้นนะครับนี่แหละฮะเป็นการเป็นนักแข่งมือสองนะครับที่อยู่ในทีมเล็กๆแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องทำใจนะครับคุณจะไปโวยวายคุณจะไปเรียกร้องอะไรมากก็ไม่ได้ นะครับทีมก็มี สิ่งที่มีความสามารถในการจัดสรรให้ได้แค่นั้น นะครับแต่ก็ดีใจกับอัลบอนดีใจกับวิลเลียมส์นะฮะที่2แต้มนะครับเราก็หวังว่า street circuit ในต่อๆไปเนี่ยอาจจะมีลุ้นหรือเปล่านะครับตอนนี้ หลายๆทีมก็ทำผลงานทำคะแนนทำอะไรกันได้ ล้ำหน้าไปไกลแล้วนะครับวิลเลียมส์เพิ่งจะมาได้แต้มเนี่ยผ่านสนามที่7มานี่เองนะฮะคนอื่นเขาเก็บมาตั้งแต่สนามที่3ที่4กันไปแล้วเนาะ นะครับประเด็นต่อมานะครับจะพูดถึงแอลพิน ทีมฝรั่งเศสโมเดลนะครับอันนี้ก็สอยท้ายกันเองซะแล้วนะฮะทุกคนได้เห็นแม้ว่าโอ้โหก็ได้เห็นใจเปียร์แกสลี่แต่นะครับก็ยังในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีที่เขาได้แต้มฮะ แกสลี่ได้1แต้มนะครับเข้าอันดับที่10แต่นะครับคนที่ชนล่ะฮะเป็นยังไง ก็มีกระแสข่าวออกมาตามจริงก็ มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นข่าวลือครับนี่คือตำหนิกันจริงๆนะครับบรูโน่ฟาร์มินหัวหน้าทีมก็ออกมาตำหนินะครับถึงการแบบว่าโจมตีคู่แข่งซึ่งเพื่อนร่วมทีมเนี่ยแบบว่ามันดุดันเกินไปนะฮะของเอสเตบันโอคองครับ แล้วก็มีข่าวลือมาว่าอาจจะโดน drop หรือเปล่า ในการแข่งขันที่แคนาดา นะครับจะโดน drop ตรงนี้กันอันนี้ผมยังไม่ confirm นะครับแต่ไม่รู้ว่าเขา confirm หรือยังในตอนนี้นะครับช่วงบ่ายๆได้เห็นว่าอาจจะ drop แล้วมีผลกับอนาคตด้วยนะครับก็สัญญาเจ้าตัวก็จะหมดกับทีมในปีนี้ด้วยแล้วก็ เรื่องทีมอื่นเรื่องอะไรเนี่ยก็จะมองนะฮะว่าเอ๊ะนะครับมัน ทำไมทำงานแบบนี้นะครับกับเพื่อนร่วมทีมแท้ๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีผลนะมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแล้วผลงานของเขาก็ใช่ว่าจะดีใช่ไหมเพิ่งเก็บมาได้1แต้มเองนะครับแล้วก็แกสลี่ก็มี1แต้มอาร์พีมี2นะฮะ ก็ไมอามี่ก็เป็นของโอคองนะครับ1แต้มแล้วก็มาที่มอนติคาร์โลก็เป็นของแกสลี่แต่แกสลี่ก็กล่าวชื่นชม ผู้ที่เรียกว่ามีส่วนสำคัญเขาบอกนะฮะว่าทำให้เขาสามารถที่จะรู้ทิศทางของรถได้นะครับสามารถที่จะปรับเซตรถได้ดีนะฮะนั่นก็คือแจ็คดูฮาน นะครับนักขับสำรองของทีมนะครับที่อุตส่าห์บินด่วนมาที่โมนาโกนะครับเพื่อที่จะมาจำลองข้อมูลนะครับมานั่ง simulator นะฮะ เพื่อจะได้แบบว่าเก็บข้อมูลแล้วก็ได้การเซตรถที่มีค่านะครับ เนี่ยเขามองว่าเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์สำหรับเขามากก็ต้องขอบคุณแจ็คจริงๆนะครับที่ช่วยนะครับให้มี1แต้มในตอนนี้ได้นะฮะ เรื่องต่อมาเอาเป็น เรื่องไหนดีล่ะ เฟอร์รารี่ไหมฮะเฟอร์รารี่ก็เราได้เห็นนะครับว่าลุงเฟสเนี่ยโดดน้ำ <laughs> กระโดดน้ำนะครับที่ท่าเรือมอนติคาร์โลแหละฮะโอ้โหแบบพุ่งลงไปเลยตอนแรกผมฝันว่าจะได้เห็นลุงเฟสเนี่ยแบบท่าสวยๆหน่อยนะฮะผมก็จุกแทนแกเหมือนกัน <laughs> เมื่อไปเปรียบเทียบกับชาร์ล เลอแคลร์อันนั้นเขาเป็นมวยฮะอันนั้นเขาโดดแบบมืออาชีพเลยพุ่งเหลาลงไปเนี่ยโอ้โหนะฮะ คือสุดยอดเลยแม้ว่าจะขาชุดนักแข่งเลยแต่ลุงเฟสเนี่ยใส่ไปต้มเดียวเนี่ยน้ำกระจายเลย <laughs> แต่นะครับไม่เป็นไรนะครับเจ็บแสบปวดร้อนแค่นั้นก็คงจะไม่มีอะไรมากมายนะฮะเพราะว่า เขาเรียกว่าความสุขเนี่ยมันคงจะบดบังทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะความเจ็บปวดความแสบความร้อนความระคายเนี่ยไม่มีนะครับเพราะว่าตอนนั้น <laughs> หูอื้อไปหมดแล้วนะ ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญนะครับของ Ferrari นะครับเพราะว่าลุงเฟสเข้ามาเนี่ยทำงานกับชาร์ล เลอแคลร์มาตั้งแต่รุ่น junior นะครับเป็นเด็กๆอยู่เนี่ยนี่คือพอขึ้นมาเนี่ยเป็นความสำเร็จครั้งแรกนะครับในฐานะของ F1 ของเลอแคลร์ด้วย เพราะว่าที่ผ่านมาคนที่ชนะก็คือเป็นคาร์ลอสไซน์ใช่ไหมในปีที่แล้วแล้วก็ในปีนี้นะครับแต่เลอแคลร์นี่คือครั้งแรก ดังนั้นนะครับก็ถือว่าเป็น ความรู้สึกดีๆนะครับที่มีไปนะครับคงจะซี้กันมากกว่าเดิมแล้วไม่รู้ว่าเลิกฉลองหรือยังป่านนี้นะฮะเพราะว่าสนามต่อไปยังไม่มานะครับยังต้องรอไปอีกอยู่เอานะครับนี่คือมัดรวมเรื่องราวนะครับที่นำมาฝากนำมาเล่าแต่ผมคิดว่าผมน่าจะมีเรื่องหนึ่งนะครับยังนึกไม่ออกตอนนี้แต่ผมไม่อยากจะคัดนะครับไม่อยากจะไปดูสคริปต์ไปดูอะไรเอาเป็นว่าเอาเท่าที่ผมจะนึกได้นะครับเพราะว่า <laughs> มันหลายรายการนะฮะทั้ง MotoGP ทั้งอะไรเยอะแยะมากมายครับก็จำได้หมดแล้วก็ เสียงจิ้งหรีดร้องดังมากครับถือว่าเอานะครับเป็น sound ประกอบแล้วกันนะครับเป็นเสน่ห์บ้านทุ่ง สำหรับคนเมืองทั้งหลายอาจจะไม่คุ้นนะครับแต่ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนเมืองคนป่าคนดอยคนตึกคนอะไรต่างๆเนี่ยถ้าติดตามผมในทุกวันแบบนี้เพื่อนๆก็จะชินกับบรรยากาศต้นไม้ใบหญ้าบรรยากาศเสียงกบเสียงเขียดเสียงจิ้งหรีดเสียงอะไรเนี่ยร้องนะครับรับไม่ได้ก็ต้องรับนะฮะคอยวันถ้ายังจะฟังกันอยู่นะทุกคนวันนี้ลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้รักษาสุขภาพทุกคนสวัสดีครับ